ยันลูกมันสูงพดทของอาสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแรกมันเั็นก้อยเนื้อก้อยชิ้นก้อยชิ้นก้อยมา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 ลูกหลานบ้านเฮามากินข้าวน้ำกันก้อยชิ้นเมียกินข้าวเิม็มเลย กน้อยกินคนเดียวได้บ้างดื่มอนไ้เสื่กสอ,อกิโผล่ากภาค่ะรับคามแบบนี้เหรอ ร่มมันมาผักกาศขึ้นใช่มีกกาศขึ้นแั้วหวรหกาศโอ้บริโภคน้ำนี่ต้นดีเลยจริงชี้ด่งปากด้วยแะขวขนดจี๊ดล่นะขึ้ดรกจีาด กินอะ่รกระป๋องฮะกระป๋องลูกกระจายกระจาป่านลูกจะพอดีนะตื่เต้กันนะว่าเอาพันกี่ของเจ้าเมากีนของมันขนมอันขัดตัวตัวดีเจัดจ้านมักแต่เดน ตลาดนี่พอซื้อไม้แน่บว่าดินเอ่อืมชุบแบงเราไม่กินเขาเลยพี่้ัง้นซีนแซ็กผม่น้องกินคนเดียวอืมเปนน้ำปากระกานอืมเด็อืมาฮะกระงานงามงาม ยังทิเกิดร้านยบานไหวนี pues которая, <nine> ่องเวรมึมันอกโทษกดอันกหด้หนามกดาโด้บริกนกอยซินหลายเดือนแน่นอนเป็นตปีมอมา มาักินทับโต๊ะเนี่ยอจกินกปลาหนักนึ่งกินกับโต๊ะได้ล้วเช่าละกินได้ข้างซานน้ำพะน้ำนักแปงียนแปงซานแล้วยุสะตามมกพริกแต่มันเขาขอลวลนเพื่นเห็ก่อยประานะนไม่จะบพริกได้โต ตมม่หมกผีหมกสวนมันมันงามโซเดีมันด้วยบราิารในข้าวกรับกินหมกรีกว่าห้าหมกรีเดก่น กินหง้ากินี่ดตัวแล้กันกินรกินก้อยมันต้มนี่มันพิกดมีความเชิงก็แกมาหลามาแข่งกินมาหมดขนาดกินร้านบมาแข่งงลงเดือดลงกินเด้นึงกินหา้ดูพรมเดือด่ลายเดือนน้อย เลือดหน่อยกินขมบะไรกินอะไรแล้วน้อยกินหมูบ้านในพ่วกหนึง่งใช่ไหมละ่ะเอ้อมิอองเลยไอความมึงลงซ้ำซึ่บซ้ำเปล่าขนาดปลูกะนันชื่อๆหรอกเป็นกระดานเมื่อยปลูกชื่อๆหรอกเพื่วกินเพื่เป็นเลือดหวานเลี้ยฟักกันกินกระกอยสีขนมบวกินอะไรมาจัดให้พี่น้องนี่ เรื 1, ่งพ e. yeah. ักเริ่งหย่าจัดมาให้กินทำไมบักะจัดนะจัดเต็มให้เน้อจัดจัดเต็มให้แล้วอ้าวกินบวพากับก๋ยเตี๋ยก๋อยเนื้อเสกินได้ล่ะเลาบววพายะเนีอมันมีเผ็ดบุญยากข่งแไหมพี่น้องง้าเหมือน คือว่าว to, ่านะนี่เราไม่ยากจะไปซื้อกินในแซบแต่ด้กินเฟอเกาะหน้ากาอันแบบจุสเอาบอกกินจุเอาให้เขากินกันเาบอกินรีบหรอกแต่ก็จะกินจินนี่ยพได้กินรีบกับานก้อยกินอยู่มีผักข้อมแก้วเลยคือก็แค่กข้มแก้วกินมา มาใจว่าคได้แนมันบนแ้นมันนี่มือบวยมีไหนางจันมันยงถามว่าบ้านจับมือกันจัาคู้เดียวจะของแม่ผู้เดียวยช้ะมแม่มาใจว่าตยิงค่อยชีแซบแบบแมพี่น้องแม่มเด็กๆินกับอเกีน่งรอบ่อหอมอนี่กินกับเพอแซ่ ก่อยเสีก็ใช่ยวไปโรปนด้าลยวเดัแนวหน้า้สบายสบายลออกกันรมันลายลายแต่รออกน้ำมันลายโคจะไมโัน้ำเพียงิงกระดกกระโดดว่าเอามาตาว่าคนเนกเป็นน้ำมันอีสัมสมันดักแนวมากินแค่ตนเดียว คนบ่มากมากแต่สิบ่ลำไร่หนำก็บ่ได้ค่อยลำไร่มันก็ตายเนาะแม่งไปปลูกเครื่องมือใช้เรียบร้อยเรียบร้อยพักยังกะยาญ่เลยถ้าเครื่องบุกยำแบบเซ็ตพักยังเตรียมพเคยังดอกพี่น้องพักชมมานะเนี่ยเขาอันนี้อันนันพันกเะอออนแซมันชมคือกองก็ไปติอุบกันนอนมากเยอะแต่ว่ามันดัดแนบนะ แบ่งไปนัเกก็แยกตนเดียวสันไปกินกระไรแล้วมั้ไปกินนรับคนาสั่นแต่คนปู่เออแส่กันอะไรนะมึนู้นตายตายตายเด็ดๆตายเห็กันมล้วแซ่ดีเลย่แม่นี่ยเนี่ยผิดนะก้าแต่เมื่อคำเข้าเที่ยกินเขาไปต่ย่คขง่วง อีกบอ่ะพอแล้วนี่รบเอาอีกยังมีไรไลยอยู่ได้ปิดไลยอยู่ได้เก็บมาดิปุ่นออพอแล้วไหมพอแล้วเองกินต้องกินขอเพื่อนหอดขอกินขอกินขออย่างไป มันยังลำนูนเบ่งไปหาะไร้ลูกถวยหนึ่งแม่ถวยหนึ่งพ่อถวยหนึ่งคุณหนึ่งใส่เพชรคุณหนึ่งโบใส่เพชรคุณหนึ่งผัวโบใส่พระคองโบใส่เพชรลูกกินเพชรแม่กินจั่นี้แม่เพชรน้อยหนึ่งเพชดีกินก่ได้

เป็นลายขนาดนะเขาจะขืนเอาหวัวเขาลายเื่นขนกดขลายออกไปไปคนเบือกร่งนแกลายนะเอาวอ่อนมันนักนาปลูกตามเขาหัวมันจนบาดปลกทั้งนั้นะปลกก็ได้กินที่อ่ะปลูกกได้ขายมันไม่ยากปลได้สู้กินปลูกไซื้อเจอโมกมากอนก็ได้เก็บปันกันกินมันยงตัวกาก ้าบอดเนีมาหดเั่วตัวถั่วขาว้าบอ่ะกินเอาัแดงเลยนี่เด็กแนวนี่ยซาบดงามพ่อแมเป็นอาบดมันนะมันกะงดตายนะยามันมันมีอยู่นะกินปลาเวิร์ดกินอะไรกันพวะแนวก็มีอยู่นะเพาส่วนนี้ยางอยู่เลยพ่อแม่เป็นน้องคือขน้อยไทยให้เบิร์แหละพ่อได้ตันบรลยแต่พ่อ้ตัน อย่างนันลนะตำลายขั่วเขาช้อมขนนะซี่หาพักกับเลือกินนะเขาไปขายมันกับว่ามีมันจะอ่อนเลยพ่อแม่พี่น้องเป็นยาปลูกปลูกเต็มที่ซึ่งเปลือกน,นี่จะเก็บบักเด่นนี่เลยบักเด่นสุบลายสุบลายมันสีเตี้ยพราะมัน,น,นปกกปกกไ,ไปกินเท่านั้ปไปการไปการเอาไปกินในพี่น้องบักเด่นนะเอาไปก,กินตอนอาหารบ้างปเป็นอาหารบ้าง ก็มีแห้งได้แต่เดี๋ยวมันกินแบกเด่นบักเด่นเป็นชุบตัวบ้านนี่กแตบ้านบ้านกระบวนบ้านคีบอีกทีกับบ้านชุดๆมันไม่ยใหญ่ยังแมงเนาะยังเน่าเนาะมันหวานหลายหวานหลายแมงไม่เจาะกับแมงเนาะเปิดตะปูกินมาหน่อยกับฟอดต้นต้นมันค้างต้นไม้โอเคอยุ้งมันมาต้องคืนหมดจะมากิน กี่แถวแรงโอ้แซ่บกลายเป็นแม่เี่น้องเอาไว้เพื่อนอีกคนเดียวโปรเดตัดบโได้ต่อพี่น้องโปรเดตัดบโได้ต่อคลิปก็ได้ก้อยกินก้อยกินตั้งหากินกันตังหาการตัดกต่อเพราะเหตุใดจึงแต่ว่าโอเคเดินยันตีพี่น้องขอขอบมุณครบใจติดติดตาม f c ใหม่ f c เก่ารุ่นโอเวอร์สูคือการนอ้พี่นติดตามลูกหลานกดไลค์กดแชร์ให้ลูกหลานน่เด้อ พอได้เป็นกำลังใจเหตุคลิปเนาะเ c ฟซี FC ก็คือกันตัวมุมโลกเลยเนาะอยู่ดีแมงเบิดสุขุกสุขคนบอแม่พี่นอ้องอาบายบายบายเลยพี่น้อง